ค่ะทีนี้ไปกันที่เรื่องของวงการสงฆ์กันบ้างค่ะคุณผู้ชมอดีตไวยาวัจกรวัดสุทธิวรารามนะคะวันนี้เข้าขอขมาเจ้าอาวาสตามคำสั่งศาลอาญาหลังถูกพิพากษาดูหมิ่นเจ้าพนักงานจากกรณีกล่าวหาเจ้าอาวาสและคณะสงฆ์วัดสุทธิวรารามจนเป็นเรื่องราวใหญ่โตค่ะ ที่วัดสุทธิวรารามนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความจากมูลนิธิทนายกองทัพธรรมพานายชาญณรงค์เพียรดีค่ะอดีตไวยาวัจกรวัดสุทธิวรารามที่เคยมีการกล่าวหาเจ้าอาวาสและคณะสงฆ์วัดสุทธิวรารามได้ยื่นหนังสือต่อเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าคณะเขตสาทรเจ้าคณะแขวงสาทรสำนักนายกรัฐมนตรีและผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบโดยอ้างว่าการปฏิบัติหน้าที่ของพระสุธีรัตนบัณฑิตเจ้าอาวาสมีการยักยอกเงินวัดกว่า เก้าสิบห้า ล้านบาทเพื่อนำไปซื้อที่ดินจังหวัดเชียงรายการก่อสร้างอุโบสถที่ไม่โปร่งใสรวมไปถึงการเผาศพของวัดที่เผาไม่หมดจึงต้องนำศพไปทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งข้อกล่าวหาเหล่านี้นะคะถูกนายชาญณรงค์เปิดเพจค่ะร่วมกันปกป้องเงินวัดอย่าให้พวกกาฝากผ้าเหลืองมาผลาญแล้วก็มีการโพสต์กล่าวหาวัดมาตั้งแต่ปี หกสอง ถึง หกห้า จำนวน สามสิบเจ็ด ครั้งมีการชี้นำจัดแถลงข่าวต่อสื่อด้วยค่ะเพื่อให้นำเสนอข่าวจนกระทั่งทางวัดสุทธิวรารามเนี่ยตัดสินใจฟ้องนายชาญณรงค์ในปี หกห้า ค่ะเพื่อทวงคืนความยุติธรรม นายอนันต์ชัยทนายความจากมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเปิดเผยว่าหลังจากที่นายชาญณรงค์ได้มีการร้องเรียนกับหน่วยงานต่างๆและมีการเปิดเพจเพื่อกล่าวหาในหลายๆเรื่องนะคะจนทำให้ตัวของพระสุธีรัตนบัณฑิตต้องไปชี้แจงกับเจ้าคณะหลายๆครั้งจนเสื่อมเสียชื่อเสียงจนกระทั่งได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายชาญณรงค์ในเดือนสิงหาคมปี หกห้า ที่สน.วัดพระยาไกรในข้อหาดูหมิ่นโดยการโฆษณาที่สั่งฟ้องโดยอัยการสูงสุดศาลอาญากรุงเทพใต้และที่ศาลอาญารัชดาภิเษกข้อหาหมิ่นประมาทและดูหมิ่นเจ้าพนักงานรวม สามสิบเจ็ด กรรม เมื่อศาลเห็นว่ามีมูลค่ะจึงได้นัดสืบพยานเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะศาลอาญาก็มีคำพิพากษาสั่งฟ้องนายชาญณรงค์นะคะข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานรวม สามสิบเจ็ด กรรมโทษปรับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทแต่ให้ไปบำเพ็ญประโยชน์แทนค่าปรับเนื่องจากนายชาญณรงค์ไม่มีเงินเสียค่าปรับและมีการนัดฟังคำพิพากษาวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่จะถึงนี้ แม้ว่านายชาญณรงค์มีความสำนึกและตั้งใจอยากจะขอขมาด้วยใจจริงต่อหน้าสื่อมวลชนตามที่ศาลสั่งไว้และได้ดำเนินการตามคำสั่งศาลแต่ทางมูลนิธิเขาเห็นว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นตัวอย่างของผู้ที่ดูหมิ่นหมิ่นประมาทคณะสงฆ์หรือโพสต์ Facebook ให้ร้ายคณะสงฆ์ขอให้ระมัดระวัง ขณะที่พระสุธีรัตนบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดสุทธิวรารามระบุว่าดีใจค่ะที่เรื่องนี้เนี่ยจบลงได้อย่างดีที่พร้อมให้อภัยและเมตตาจากนี้ก็อยากฝากเตือนคนที่รักโลภโกรธหลงก็อยากให้ลดทอนลงไม่ให้ไปกระทบกับผู้อื่นส่วนผลของการพิจารณาครั้งนี้จะนำไปรายงานเจ้าคณะเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์พ้นมลทินจากสิ่งที่ถูกกล่าวหามานานค่ะ ด้านนายชาญณรงค์นะคะก็เปิดใจเหมือนกันบอกว่าสิ่งที่ตนเองได้ทำกับเจ้าอาวาสและคณะสงฆ์วัดสุทธิวรารามเป็นไปด้วยความรักโลภโกรธหลงและมีอคติแต่ก็ได้รับความเมตตาจากเจ้าอาวาสที่ไม่ถือโทษโกรธแค้นในสิ่งที่ตนทำไปและยอมรับผิดทุกประการวันนี้จึงต้องการเดินทางมาเพื่อขอขมาท่านสุธีรัตนบัณฑิตอย่างใจจริงเพื่อที่จะให้ท่านอโหสิกรรมให้พร้อมกับนำธูปเทียนแพนะคะเพื่อมากราบขอขมาเจ้าอาวาสต่อหน้าสื่อมวลชนด้วยค่ะ